สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ อัน มื้อใหม่วันใหม่ ตอนนี้ก็บรรยากาศข้างนอกก็พุดๆโผล่ๆค่ะแดดก็ได้บ่แม่นแดดหรอกค่ะมันเป็นแสงตะเวนนั้น แดดมันอยู่ทางอันลับอยู่นำมันก้อนเมฆอยู่ ก็คือเพื่อนๆนั้นมีความสุขกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มีแต่ความอันโชคดีกับมื้ออันวันใหม่ว่างั้นเถอะไปสดชื่นร่างกายสุขภาพทุกอย่างแข็งแรงหมดเด้อค่ะเด้อผู้เราเป็นไข้ก็เซา ไวๆค่ะ คันผู้เรามีเวลาก็ มาค่ะ อุปกรณ์ประจำบ้านเนาะค่ะมาอันกินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะ กาแฟอุ่นๆหอมๆเนาะค่ะเนาะ ชื่นใจค่ะ อันนี้ก็เปิดไฟอัน มืดเหียนนะคะถ้าบ่เปิดแล้วมืด <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ก็โชคดีนะคะเมื่อวานนี้เป็นหิมะ หิมะอัน เปียกลงค่ะ หิมะเปียกลงฝนลงหาโคอันอันลูกเห็บอะนะคะลูกเห็บลงอัน ปุ๊บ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 แล้วว่าเต็มหมดน้ำหลังเหือนเอ้ยนี่หั่น ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะบรรยากาศทางเมืองอันเมืองหนาวว่างั้นเถอะ มีตั้งหลายฤดูแล้วค่ะแต่ละมื้อก็ได้อันเห็นเป็นแบบนี้ก็ถ้าว่ามันเหมือนว่าเป็นอากาศเปิดหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ ก็บ่แน่เด้อค่ะจักหน่อยก็พันมืดมาก็พันเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะ แต่ว่าก็บ่ว่ากันว่างั้นเถอะปะ แฟนเอ้ย Tuta ว่าโอ้ยเมื่อวานนี้ หนาวก็หนาวอันหิมะเปียกลงเนาะค่ะเนาะรถก็ลื่นนะคะถ้าว่าเป็นบางที่บางที่ก็ เป็นหิมะปกติลงขาวหมดเลยค่ะแต่ว่าบ่ได้อยู่แถวเกือเหือนเอ้ยดอกออกไปอีกอันไกลอยู่ พันลงขาวแล้วก็ถนนลื่นเพิ่นบอกเห็นข่าวเพิ่นบอกต้องระมัดระวัง เพราะว่าอัน อันขี้ดินเนาะค่ะเนาะดินนี่มันเย็นนะคะเวลาหิมะลงแล้วมันเย็นแล้วมันก็เลยค้างไว้มันก็เลยค้างมันบ่แม่นอันมันบ่ได้ละลายเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขาวก็งามตาไปอีกแบบค่ะแต่ทางเอ้ยนี่เป็นหิมะเปียกมีอันลูกเห็บลงเมื่อวานนี้ เป็นอากาศเย็นค่ะอากาศชื้นอากาศเย็นมากินกาแฟก็ก็แม่เนาะค่ะเนาะเว้ากันนั้นไปเต็กมากาแฟดำบ้านอัน มื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเด้ออันทางยุโรปค่ะตอนเช้าๆอยู่เด้อจ้ะเด้อ เบอร์ไม้ก็เต็มเนาะค่ะข้างหลังเฮือนนี่ คำว่ามื้อนี้บ่มีฝนบ่มีแต่เอ้ยก็น่ะกวดกวดอันเอาไปทิ่มขยะสีเขียว เมื่อวานนี้เพิ่นมาเอาอันทางรัฐบาลเพิ่นมาอันมาเก็บแล้วเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเป็นอัน ถังขยะ มันก็เลยว่างเอ้ยก็น่ะเก็บกวดลงค่ะทั้งหน้าบ้านเอ้ยก็เต็มเลยค่ะ เบิ่งพี่นกบินอัน จับกิ่งไม้อัน จับกิ่งไม้แล้วนิ่งๆอะนะคะ <laughs> ขึ้นจากหัว ก็ธรรมชาติดีนะคะหลังเฮือนนี่มันเป็นต้นไม้ใหญ่ เหลืออยู่แต่กิ่งเดี๋ยวนี้หั่นบางต้นก็ ยังเขียวอยู่ค่ะเป็นแล้วแต่ชนิดเนาะค่ะเนาะชนิดพันธุ์ต้นไม้ว่างั้นเถอะ จักหน่อยก็นกกันแก้วล่ะค่ะบินเป็นกลุ่มมา เจี๊ยวจ๊าวเด้อค่ะ <laughs> นกแก้วนี่ก็เสียงเจี๊ยวจ๊าว ข้างบ้านเอื้อยนี่เพิ่น เพื่อนบ้านเพิ่นซื้ออันถั่วนะคะมาห้อยนำต้นไม้เพิ่นก็เลยมากิน เพิ่นเอ็ดคุปีแล้วค่ะ เพิ่นก็เลยมากินแล้วก็ จับกันเป็นกลุ่มนะคะ ถ้านกแก้วมาแล้วก็นกอื่นก็เข้าบ่ได้ค่ะได้ออกไปซื่อๆ อันนี้ก็เป็นอัน พลังของกลุ่มเนาะค่ะเนาะก็มีพลังเหมือนกันเด้อปะ แต่ว่าถ้านกแก้วบ่มาก็นก อย่างอื่นมาก็หลายหลายชนิดแต่ถ้านกแก้วมานี่เข้าบ่ฮอดค่ะ เอ้ยก็สังเกตดู อันที่ไปจับนิดๆหน่อยๆแล้วก็สงสัยในการมีมีการเว้ากันเด้อค่ะเจี๊ยวจ๊าวเลยล่ะค่ะก็ต้องออกไปค่ะอันนกชนิดอื่นก็มีแต่ นกแก้วมันพากันกิน แบบสบายๆแล้วมันก็พากันไปหนี เออก็เลยมานึกว่าอ๋อมันก็น่าคล้ายๆอันวิถีชีวิตอันมนุษย์เนาะค่ะเนาะไปกันเป็นกลุ่มว่างั้นเถอะไปกลุ่มน่ะกลุ่มใหญ่ก็มีพลังว่างั้นเถอะกลุ่มน้อยก็ อันถดถอยลงเนาะค่ะเนาะเอ้ยคิดเอ้ยคิดอยากหัวเอ้ยคิดเปรียบเทียบเอ้ยตุ๊กตา เดี๋ยวเบิ่งแล้วเออแปลกก็มันก็คล้ายๆวิถีของอันคนเฮาว่างั้นเถอะปะ ภาษาบ้านเฮาเพิ่นว่าสิเหลืออันคำสุภาษิต คนเดียวหัวหายสองคน สองคนอันเตอค่ะสามคนกลับบ้านได้นะคะเอ้ยเพิ่นลืม ลืมซ้ำเด้อค่ะบ่ได้ มีแต่ว่าสามคนกลับบ้านได้นะคะก็เลยมาคิดหาอันนกแก้วที่เพิ่นมากินอันอาหารเพื่อนบ้านเพิ่นเอา เพิ่นซื้อมาห้อยนะคะอันมันเป็นอัน พวกถั่วดินนั่นแต่สินะคะถั่วถั่วแห้ง ก็เจี๊ยวจ๊าวกันเด้อค่ะม่วนเบิ่งแล้วก็คิดอยากหัว <laughs> อันนี้สำหรับคนที่ว่านั่งอยู่อันแม่บ้านเนาะค่ะเนาะอยู่เรือนเนาะค่ะเนาะ อืม แฟนเอ้ยก็ออกไปอันเมื่อกี้เนี่ยค่ะออกไปแล้ว กลับมาก็ตอนแลงๆพุ่นล่ะค่ะมื้ออัน มื้อนี้ก็ได้ เมื่อวานนี้ก็กลับมาดึกแล้วค่ะเกือบสามทุ่ม หมู่คนไทยแล้วโทรมาหาค่ะโทรมาหาเพิ่นมีปัญหาทางอันโทรศัพท์ ทางโทรศัพท์เพิ่นเพิ่นเลยเพิ่นแก้บ่ได้ เพิ่นว่าแฟนเอ้ยอยู่เรือนอยู่บ่เอ้ยว่าบ่อยู่ยังบ่ฮอดเดะล่ะ ก็ สามทุ่มบ่เอ้ยว่าประมาณสามทุ่มนะคะ เพิ่นก็มาหาเด้ค่ะมาหา มาเอ้ยแฟนเอ้ยอันกดหั้นกดนี่เฮอเนาะค่ะเนาะ ก็เลยทีแรกบ่ได้ค่ะทีแรกบ่ได้แฟนเอ้ยเลยว่าเธอต้องกลับไปหาอัน แต่เลยก็ มื้อนี้เพิ่นเลยมาเอ็ดใหม่เพิ่นก็ต้องใจเย็นๆเพิ่นบอกเพิ่นก็มาฮอดเรือนเนาะค่ะเนาะก็ดีเอ้ยก็ เอ็ดกับข้าวเอ็ดแต่ก็ง่ายๆล่ะค่ะก็กินแล้วพอดีหมู่เพิ่นเลยมา หมู่อันคนไทยเฮาเนี่ยค่ะมาเพิ่นขอซอยแฟนเอ้ยก็เลยทำเฮ้อ ก็เลยถามว่าตัวน่ะดื่มตัวยาก็กินกาแฟนำแล้วแล้วเพิ่นเลย ฮอดถึงเลยก็สี่ทุ่มครึ่งเมีย ก็เอ็ดเธอจนแล้วค่ะแฟนเอ้ยก็ได้ เอ็ดเธอเรียบร้อยก็ใช้ใช้ได้หมดก็ก็เลยกลับบ้านขอบคุณหลายๆเพิ่นบอก ก็ซอยกันไปเนาะค่ะเนาะตามมัน อัธอัธยาศัยของมัน ความเป็นเพื่อนกันว่างั้นเถอะค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะค่ะเนาะคนอยู่ต่างแดน ทีแรกเพิ่นว่าน่ะมาตอนเช้าแฟนเอ้ยเลยบอกว่าบ่ได้เฮาบ่ได้อยู่เพิ่นว่า ถ้าตัวเน้อเฮาซอยแล้วมาช่วงนี้เพิ่นบอกเอ้ยดอกค่ะเอ้ยก็เลยโทรไปหาเพิ่น ถ้าว่าน่ะมาหาก็ มาช่วงนี้คำว่ามื้ออื่นแล้วเพิ่นไปแต่เช้าเพราะว่าเพิ่นนัดเพิ่นนัดหมู่เพิ่นไว้ซี้นะคะ ก็เฮาน่ะมาอันกะไหลอยู่มันเพิ่นบ่มันบ่ได้ตรงอันตามสเปกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยมาค่ะ ทีแรกก็บ่อยากมาคันบ่อยากมาก็ได้ยาวนานเด้เพิ่นบอกเพราะเฮาบ่มีเวลาเพิ่นว่า เฮาน่ะซอยหมู่เฮาให้มันแล้ว แต่ตอนนี้เฮาตอนเมื่อวานตอนแลงมันมีเวลา เพิ่นก็เลยมาก็เลยดีคือกันค่ะก็ได้ ใช้งานว่างั้นเถอะ มีหมดเนาะค่ะเนาะแต่ก็ได้ อ่ะคุยแต่เรื่องให้ฟังค่ะมื้อนี้ก็นั่งจึ้งแด่เนาะค่ะเนาะคิดแต่ละใดก็เรื่องทั่วๆไปค่ะเรื่องที่ผ่านมานำชีวิตเนาะค่ะเนาะเข้ามาแต่ละมื้อแต่ละเว็นนั้นเอ็ดแต่แด่ซิค่ะ เอ้ยก็จะน้อยก็เอ้ยก็น่ะออกไปข้างนอกเพราะมันเป็นอากาศแห้งอยู่ตอนยังบ่ได้มีอันคิดว่าสิเป็นอากาศแดดออก บดๆแดดแดดออกแดดแล้วแต่ว่าบ่มีฝนนะเอ้ยก็น่ะไปย่างอันพอดีแฟนเอ้ยสั่งของไว้ค่ะ สั่งของไว้แล้ว เอ้ยเนี่ยไปเอาของอยู่ซุปเปอร์มาร์ทหน่อยนึงเพราะว่าของนิดของนิดเดียวเด้อค่ะเพราะว่ามันทีแรกว่าน่ะมาอยู่เหียนบัดนี้พันนึกว่าเอ้ยเนี่ยบ่อยู่เหียนแฟนเอ้ย นึกว่าเอ้ยน่ะออกไปข้างนอกนะคะถ้ามื้อเหลืออากาศดี เอ้ยก็เลยบอกว่าคำสั้นก็เอาไปไว้อันเฮาจังไปเอาอยู่ซุปเปอร์มาร์ทเอามันอยู่เกื้อเหือนอยู่ ย่างไปก็ เจ็ดแปดนาทีก็ฮอดเนาะค่ะเนาะก็ได้ออกกำลังกายเนาะก็เลยมื้อนี้น่ะไปเอา พอดีโพสต์มันส่งอัน รหัสมาก็เลยน่ะไปเอาอยู่อัน อยู่ซุปเปอร์มาร์ทมันเป็นอันร้านที่เพิ่นเอาส่งวัสดุนะคะ กันอันนี้ก็ต้องทำก่อนค่ะแล้วก็ ก็นำมากวดเบอร์ไม้นำบ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> กวดเบอร์ไม้เพราะว่าอันถ้าอากาศ แห้งเนาะค่ะเนาะเอ้ยก็น่ะกวดมันเพราะว่าเบอร์ไม้ก็ลงร่วงเต็มเลยค่ะทางหลังนี่ ข้างๆนี่ก็ ก็ไม้ก็ร่วงเยอะแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็น่ะบ่มีมาอีกแล้วมั้งหรือว่ามีมาอีกก็น่ะนิดๆหน่อยๆว่าแต่ว่าเอ้ยน่ะเทศให้มันแล้วแล้วก็ แล้วไปค่ะ อ่ะกาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะบ่ได้อันเป็นกับอันคลิปง่ายๆเนาะค่ะเนาะพากันมาอัน กินกาแฟนั่งแห้งนำกันว่างั้นเด้อปะคำพูดเลยว่างๆก็ มาแห้งนำเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะกินกาแฟก็ หมดถ้วยแล้วก็ไปเอ็ดอย่างอื่นแม่นบ่ค่ะเอ้ย Tutaphafan ก็มีแต่คำว่าขอบคุณเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะที่เข้ามา นั่งอัน จิบกาแฟนำกันค่ะนั่งซุมกันจักเราเว้าเตอฟังเอ้ยตุ๊กตาก็เว้าไปเต๊กค่ะแต่ก็ม่วนๆบ่เป็นคลิปคลายเครียดเด้อค่ะเด้อบ่ต้องไปซีเรียสเยอะ เพราะว่ามัน สบายๆเนาะค่ะเนาะชีวิตคนมันสั้นมันบ่ได้ยาวนานนักหนาเนาะค่ะ อันแต่มันอันนั้นผ่านแล้วก็ผ่านเลยเนาะค่ะเนาะ อันนาฬิกานี่เข็มนาฬิกานี่ก็มันบ่มีวันที่นายย้อน กลับไปหมุนอีกแล้วค่ะมีแต่ไปหน้าอย่างเดียว เว้นแต่เวลาถ่านหมดเนาะค่ะเนาะถ่านมันหมดนี่เฮามาตั้ง ตั้งอันเข็มใหม่ตั้งชั่วโมงตั้งนาทีวินาทีใหม่นี่ก็อีกแบบนึงแต่ว่าวิถีชีวิตจริงๆแล้วมัน เวลานี้ผ่านไปแล้วผ่านไปเลยค่ะอืม ก็ เพื่อนๆก็อยากเอ็ดแต่ก็ทำค่ะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ บ่ได้เดือดร้อนเป็นใช่ใดนะคะเนอะแล้วก็ทำแล้วมีความสุขเนาะค่ะเนาะอ่ะเออ Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อใหม่วันใหม่ก็มีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ